เร็วเร็วได้ไหม มามาดิมาดิเอ้าร้องไห้เลย
สวัสดีค่ะแม่แอน
ไม่ใช่น้องกาย
อ่าวันนี้นะคะ พวกเรามีความน่าตื่นเต้นมานำเสนอมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เอี่ยมๆของประเทศไทยเลย แล้วก็ของภูเก็ตด้วยค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ไตรภูมิ
มหัศจรรย์สามโล
โอ้ย
ก
ที่นี่นะคะจะบอกว่าเขามี
น่า
ป้าทำตกแล้วป้าทำตก
ความทึ่งอลึงตึงตามากเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยเป็น ทรี ดี Animation แบบ Walk Through นะคะ แห่งแรกและแห่งเดียวของโลกตอนนี้เลย
Three dimensional change มันเกี่ยวกันไหม
อ่ะไปไปไปดูดีกว่าตื่นเต้นมาก
ได้นะคะแต่ว่าข้างในนะจะตื่นเต้นจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในเลยค่ะไปตามมาค่ะ
โอเค ไปเลยไปเลย สำหรับบัตรค่าเข้านี่ราคายังไงครับหมอมาคะ
ใช่ค่ะก็เป็นราคาปกตินะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็เด็กนะคะ สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นอะไรรู้ป่ะเกส คือถ้าโชว์บัตรประชาชนนะคนไทยนะคะ ล่องเรือฟรีมูลค่า สามร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากรวมเครื่องเล่นทุกสิ่งอย่างนะคะ จ่ายไปเลยค่ะ สองพัน บา
โอเคค่ะอ่ะไปเลยดีกว่านะคะ
ท ไปค่ะ
ไปเลยไปเลย มาแล้วมาแล้วพร้อมจะตะลุยไตรภูมิแล้วอ่าไปเลย
สำหรับคำว่าไตรภูมินะคะเขาแบ่งออกเป็นสามแบบสามที่อยู่ด้วยกันนะคะนั่นก็คือป่าเวทมนต์หรือ Magic Forest นะคะ แล้วก็จะมีนี่ภูเขาสีเงินหรือ Silver Mountain ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญาครุฑนะคะแล้วก็ที่ที่สามเนี่ยก็คือเป็น
อ๋อ
The Underwater World นะคะ หรือนครบาดาลเป็นที่อยู่ของพญานาค
นครบาดาล โอ้พุทธนาคเออ
ซึ่งทั้ง ทั้งสามภพหรือสามภูมิเนี่ยเขากำลังตามหาน้ำอมฤตเด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำอมฤตคืออะไร
น้ำพิเศษ
รู้ไหมคะ
น้ำอมฤตเนี่ยคือน้ำที่จะทำให้เราเป็นอมตะค่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปตามหาน้ำอมฤตกัน
โอ้ย ป๊าป๊าอยากกินเพราะมันน่าจะอร่อยอยู่นะ
ถ้ามามากินก็จะเป็นสาวสองพันปีเลย
<laughs> อ่ะไปเลยค่ะไป โอ้
อ่าตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าสู่โซนของ Magic Forest นะคะปะเดี๋ยว
ไปป่าเวทมนต์เป็นยังไง
เราไปตามหาน้ำอมฤตกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยโอ้สวยมากเลย มักกะลีเนี่ยเป็นผลไม้ที่ออกลูกเป็นคนเหรอคะ
ใช่ มักกะลีผลเคยได้ยินไหม
นี่ตอนนี้เราเจอมักกะลีผลเนี่ยนี่อยู่นี่ มาม่าขามักกะลีผลสวยไปไหมคะ
สวยค่ะ
เอาไปปลูกที่บ้านสักต้นได้ไหมคะ
ป้าอยากใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้
ฮะเออปลูกปลูกที่บ้านสักสองต้นแล้วกัน
ต้นเลยปะ
อะไรคะ
ข้างบนหลายต้นเลย
โอ้จริงด้วยโอ้โห ทำไมไม่สวยเหมือนที่เต้นอยู่ ฮะ
ของเต้นมันของจริง
ตัวนี้อะไรนะ
ตอนนี้ชื่อคนชั้นสี่
โอ้โคจะสิงเหรอคะโอ้โคจะสิงนี่เป็นการผสมกับอะไรคะ
จะสีไม่ใช่เหรอคะ
โคจะสีเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ก็
เป็นการผสมสิงโตกับช้างหรือเปล่าเออ
ช้าง เสือหรือสิงโตใช่
เออเห็นไหมมีช้าง
พญาครุฑ
อ่า ไหนเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โหมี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  มีเป็นแบบยูนิคอร์นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ตัวอะไรครับ ฮะ อ๋อเทพนรสีค่ะ เป็นการผสมระหว่างกวางเหรอ
ป้าตื่นเต้นนะแล้วก็ทำให้เด็กได้เรียนรู้
เออน่าตื่นเต้นนะสวย เออสัตว์
สัตว์ใน
มาแล้วก็กระทิง
ต่าง
สัตว์ในน
ด้วย
ๆเฮ้ยน่ารักมากเลยตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ
คงแน่เลย
โอ้งอคง
วเนกัมพูค่ะ
วาเนกัมพูเหรอคะ ลิงอยู่ในหอยอ่ะลิงอยู่ในหอย โอ้โหตาแดงเลยตัวนี้โอ้ยสวยนะเนี่ย
แต่ว่าดูน่ากลัวเหมือนกันนะดูตรงตา
เออ เออ นู่นปล่อยแสงใช่ป่ะเนี่ย <laughs> ตรงนี้เป็นอะไรครับหมามาค่ะ
ต้นไม้พูดได้ค่ะเขาบอกว่าเรียน
ต้นไม้พูดได้
แบแบไม่แบแบ
เอ้ย
ป้าป้าตดเหม็น
เอ้ยพูดเป็นคนละเสียงคนละเสียง
ป๊าป๊าตดเหม็น
เอาป๊าป๊าตัวเหม็น
เสียงแหลมมาก
เสียงแหลมมาก แหลมมากจริง
คือเขาใช้ต้นไม้จริงนะคะแล้วก็มีการฉีดละอองน้ำทำให้เรารู้สึกแบบไม่ร้อนเลยอ่ะเออสดชื่นมากค่ะฟอกปอดฟอกปอด
ๆอ๋อ อืมดีมากเลย
โอ้
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
มานึกว่ามันมาใกล้ๆ
โอ้ยต้นไม้กินคนใครไม่กล้าเข้าไป เจ๊อยู่ไหนเนี่ย ใครบอกไม่หุบเราเนี่ย เอาหัวเข้าไป
ไม่เอา
ไม่เอา อันนี้อะไรครับหมามาค่ะ
นี่เป็นต้นไม้แห่งความจริง
อ๋อเขาสามารถ
เขาบอกว่าสามารถทำนายได้ว่าเรามาจาก
เคยเป็นอะไรในไตรภูมิใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
ขึ้นไหม
เตี้ยเตี้ยไป
อ้าวนี่แต่ก่อนเป็นตัวอะไรคะเนี่ยเป็นเป็นครุฑใช่ไหม
พญา
เป็นพญาครุฑที่น่าเกลียดมากเลยนะเนี่ยฮะ
และ พญาครุฑก็ได้ถ่ายภาพไปยังดวงตาด้านบน
อ๋อไหนไหนดวงตาโอ้ มาอยู่นี่เลยค่ะโอ้ น้องเกดเป็นตัวอะไรฮะ นี่ค่ะน้องเกดค่ะโอ้เป็นช้างเหรอกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
เป็นพญานาคค่ะ
พญานาคเหรอนี่ไม่ถูกกันป่ะ
ไม่ถูกกันอันนี้เป็นพญาอะไรนะพญาครุฑ
อ๋อ <laughs> พูดกันนาคตีกันนะ นี่ป้าว่าเหมือนลิงมากกว่าว่ะ กำลังจะ กำลังจะดูโชว์กินนารีนะคะ
ใช่ค่ะต้องบอกก่อน
กินนารีคืออะไรคะ
กินรีคือคนผสมนกปะ
อ๋อจ้ะอ่า
ใช่ไหมคนมีปีกนะคะตามตำนานเนี่ยเขาเล่าว่ากินรีจะลงมาอาบน้ำแค่ปีละหนึ่งครั้งเอง
โอ้ตัวเหม็นแน่นอน
เดี๋ยวเราเราลองทดลองดมกลิ่นกันดูนะคะ
อ่า
ซึ่งพออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีนายพรานมาจ้องจับตัวกินรีไปเดี๋ยวเราจะดูโชว์กินรีลงมา
อ๋อ น้องกายเล็งไว้น้องกายเล็งไว้เพราะว่ากินนารีอ่ะสวย
สวย
ตัวอะไรตัวอะไร
นายพราน
นายพรานเหรอโอ้ยนายพรานมันจับกินนารีแน่นอน โอ้มาแล้วมาแล้ว ตรงสเปคไหมกายตรงสเปคไหม <laughs> มาแล้วกินนารี เฮ้ย ตกใจไหม กลัว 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 มีกลัว มีกลัว มาแล้วนายพรานอ่ะนี่ดู โอ้น่าโหดมากอาคิดอะไรอยู่หรือไม่มาม่า
คิดอะไรคะ
ป๊าป๊าอยากเกิดเป็นนายพราน อยู่ไหนครับกาย
นี่อยู่ป่าหนาว
ป่าหนาวครับ โอ้โหป่าหนาว ลุยกันเต็มที่ฮะโอ้ ฮะ
สุดยอดเลย
ลุยไหมกระโดดเลย โอ้โห โอ้เล่นกันใหญ่เลย มามาขามามาขามามาขา มามาขาที่เอวค่ะ เอ๊ะมีใครเห็นน้องเกดบ้างไหมมามาไม่เห็นจันนานแล้วอ่ะ เอาอยู่นี่ มามาเห็นเด็กๆบ้างไหมคะ
นั่นนี่ไม่เห็นเลย
เอ้ามีหนึ่งหนึ่งคน เอ้าอยู่นี่หนึ่งหนึ่งคน สนุกไหมห้องนี้ สนุกมากเลย โอ้โห โอ้โห อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
มายุระเวนไตค่ะ
อ่า ไปดูค่ะ
ครึ่งคนครึ่งนกยูง
โอ้ยขึ้นคนที่นกยูงไหนฮะ เขารู้ว่าหมามานกยูงแอบเลย กลัว กลัวความไม่ได้กลัวความสวยนะ กลัวความอวบ โอ้ยตรงนี้สวยมากฮะ เออมายุราเวนไตนะฮะ โอ้กลางได้ บรรยากาศนะโห แสงมันสวยมากเลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังลงไปที่เมือง บาดา
นครบาดาลค่ะ
มีพญานาค
อ่ะไปเลยไปพญานาคค่ะ น่ากลัว น่ากลัว อ่า นี่นะ อ๋อ
นี่นะคะนี่ก็คือเป็นแกนกลางของโลกไตรภูมินะคะ
โอ้
เป็นที่เก็บน้ำอมฤตเอาไว้อะค่ะ
โอ้น้ำอมฤตอยู่นี่นี่เอง
ที่ได้อยู่ที่ตรงนี้แล้ว พญานาคแล้วก็พญาครุฑนะคะได้เห็นเลยเกิดการแย่งชิงน้ำอมฤตเกิดขึ้นค่ะนี่ก็คือเป็นที่มาของไตรภูมิมหัศจรรย์สามโลกนะคะ
อ๋อ อ่า เดี๋ยวเราไป โฟร์ ดี Flying Theater เนี่ย
โรงภาพยนตร์ลอยฟ้า
สี่มิติเลยนะคะ
ไงเนี่ยน่า
สู้ไหม
สู้
สู้สู้เย้นี่พญานาคตรงนี้นะ บูชาได้จริงๆห้ามจับนะลูก โอ้นี่ให้โชคให้ลาบนะลูก โอ้ เอาเลขอะไรดีอ่าบอกไปขอท่านสักสักสองตัวพอ สามตัวไม่เอา เอาสองตัวพอ เป็นไงอะกาย
พญาครุฑเป็นคนเลว
เอาอยากคุณไปโดนเร็ว่
เฮ้ยไม่ใช เขาแย่งชิงน้ำอมฤตกัน
ฮะ เอาเมื่อกี้นะไอ้ตรงนี้มันลอยขึ้นไปประมาณห้าเมตรเลยนะ
ห้าเมตรเลยค่ะ
โอ้ยแล้วมีฟองไหมใครใครเห็นฟองไหม
มีค่ะ
โอ้มันเป็นสี่มิติ
หนาว
ใช
นะคะ
่
<laughs> อ่ะสนุกมากเดี๋ยวไปต่อค่ะไป
ล่องเรือชมนครบาดาลกัน
โอเคค่ะตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับเกต
ล่องเรือ
ล่องเรือเอาตรงไหนดี มาไปเลยเอาละเราจะไปล่องท่องที่อะไรนะล่องเรือนครบาดาล ตื่นเต้นค่ะเอายังเหรอคะอ๋อโอเค
ป๊าป๊านี่เวอร์มาก
อ๋อ อะไรอะฮะเฮ้ย มีอะไรงับมาเราเปล่าโอ้โหหมอกควันเต็มเลยค่ะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเปล่าครับหม่าม้าคะเอาไม่ใช่เหรอฮะช่วยร้องเพลงหมอกจางๆและควันหน่อยครับหม่าม้าฮะ
ไม่ใช่ค่ะ หมอกจางๆและควัน
ไม่เอาเลยปิดเลยปิดเลยโอ้โหเสียงไม่ดี
แล้วก็มีปลาดู
ตัวอะไรอะ เอ้าทำไมเกตเกตเรืองแสงค่ะหม่าม้า อ๋ออันนี้ลงมาจากบ่อกินนารีค่ะหม่าม้าค่ะ เออ ถ้าดมดีๆจะได้กลิ่นกินนารีนิดนึง
มามาอะไรอ่ะ
<laughs> อะไรอะอะไรอะฮะ
แล้วมันมาอยู่ฝั่งนู้น
อะไรอะอะไรอะตกลงมาสักทีให้หม่าม้า <laughs> ตกใจจริง <laughs> เคสตื่นเต้นอะไร เต้นอะไรขนาดนี้เลยเหรอ พญานาคหรือเปล่า เคสนี่กลัวมากเลย ไม่มองเลยเหรอ ฮะ คลื่นยักษ์มาหมามา
เรียงหรือเปล่า
คลื่นยักษ์มา มาแล้วเคส ฟ้าผ่าแล้ว
ดูตาเกส
เฮ้ย เอ้ยคลื่นยักษ์มา
ระวังน้ำ
อุ้ยเรือพังแล้วค่ะ เรือพังแล้ว ตกใจ
ปลาฉลามมา
ตกใจไหม
ปลาฉลาม
อะไรมา ปิรันย่ามา อุ้ยตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ ว้าย ว้ายเปียก โอ้ กายหัวเปียกเลยกาย
เปียกมันลอกมันเล็กเลยค่ะสนุกดีตื่นเต้น
เปียกเปียกสนุกไหมฮะ มาม้าหัวยุ่งมากอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
กายเกสหัวยุ่งเลยเกสตกใจมากเลยดิเกสหน้าบูดเลย
อยากแตกเลยอ่ะ
เกสเปลี่ยนแชร์เลยกายชีแอบชีมา
ไม่
ใช่ไหมแอบชี
ไม่ใช่ตอนไอ้ปลาฉลาม
เอ้ยไม่ใช่หรอกแอบชีแน่นอนเลย ต่อไปค่ะไปวิมานครุฑ
เราจะไปวิมานครุฑบนภูเขาสีเงินกัน
อ่า Silver Mountain ค่ะไปเฮ้ยกายเข้าไปดูกันเร็ว
รอดเขาบอกว่ารอดแล้ว
เอาไปรอดเร็วไปรอดวิ่งวิ่งรอดไปเลย เอ้ย
อันนี้เป็นกรงเล็บของ
มาม้า มาม้ารอดไปเร็ว
ว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขยับได้นี่เฮ้ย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 มาม้าวิ่งรอดเร็ว
อุ้ย ไม่ไหว
เดี๋ยวมาม้าติดอะไรอะคะนี่อะไรคะ
แฟนม้านี่แฟนม้า
พญา
แฟนม้าเหรอมาม้าไปให้เขากอดหน่อยเร็วอ่ะจุ๊บจุ๊บมา เอาจริงด้วยตรงนี้เป็นภาพกิจกรรม ฝาผนังนะนี่ชุดเกราะค่ะโอ้ก่อนออกรบนะฮะอ่าตรงนี้นะคะหมาม้าค่ะเขาเป็นแบบไว้ให้นอนดูวิดีโอสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ค่ะ
อ่าก็เป็นเรื่องราวที่แบบเราดู
ของการผจญภัยการต่อสู้ของพญาครุฑและพญานาคเพื่อแย่งชิงน้ำอมฤต
เออ เออสนุกดีเหมือนกันแต่หนาวไปหน่อยนะ นะอ่าต่อไปดูอะไรคะต่อไปภูเขาปีศาจเส้นทางผลึกนะฮะเหินเวหา
เขาบอกว่าดูหนังอีกแล้วอ่ะ
ไปไปเหินเวหากันไป
สวัสดีครับ สวัสดีนักผจญภัยทุกท่านครับ ขณะนี้ทุกท่านได้เดินทางมาถึงปากทางเข้าภูเขาปีศาจแล้วมีเวลาเจ็ดนาทีเท่านั้นที่จะหาทางออกจากเขา
ไป สู้ไหม
มาได้
พร้อม
พอไหมพอไหมหาหา
พร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
เราต้องไปตามหาระฆังสีทอง
โอ้โหระฆังสีทองฮะเร็วๆค่ะเจ็ดนาทีฮะเร็วๆค่ะเร็วๆเร็วได้ไหม โอ้ย เอาเเอา มามานี่มาดิเอาร้องไห้เลยโอ้มันของปลอมของปลอมเดี๋ยวมาป้าไปจี้เอวไอตัวสีดำให้เอาเปล่าออกได้ไหมป้าป้าเกตหนีเร็วเกต เร็วๆหนีเร็วมาม้าไปทางไหน โอ้โห โอ้โห เอา เอาเอามาสองตัวเลยมาม้าไปจีเอลเลยแล้ว มาม้ามาม้าสกัดจุดเร็วมาม้าโจมตีข้างหลังเร็ว กาย กายเร็ว กาย ทำยังไง ทำยังไง เอาเอามาแล้วโอ้ เอาหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วเร็วหนีเร็ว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 กายเร็วกาย สั่นหน่อยเร็ว เอาสั่นแล้วสั่นระฆังหน่อยเร็ว อ่าไปไปไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้อยู่ใต้ต้นสีทองนะฮะเขาบอกว่าให้เราทำอะไรครับกาย
อวยพร
อวยพร
ทำอธิษฐาน
ทำอะไรอ๋อเขียนคำอธิษฐานอ่ะโอเคขอให้
ขอให้ต้นไม้นี้
ถูกหวยสามตัว
ไม่ใช่ ขอให้ขอออกไปเตะ
โอ้ อะไรฮะ ไปเอาอีกรอบไหมล่ะเล่นอีกรอบไหม สู้ไหม โอ้แหมแหมแหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แบบเก่งเลยอ่ะอ่าตอนนี้อุ้ยนี่อะไรฮะ
เส้นทางผลึกค่ะ
อ่าเส้นทางคนหลึกค่ะไปดูค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นอะไรนะ
สะพานกระจกค่ะ
สะพานกระจกค่ะโอ้ไปดูวิวกันไปดูวิวกันเส้นทางผลึกก็คือการชมวิวนะฮะนี่เป็นสะสะพานกระจกอะสูงไหม
สูงมองไปตรงเนี้ย
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยเออเสียวไส้ไหม
คือมองไปไม่เสี่ยวค่ะ
ไม่เสียวไส้เลยเหรอฮะอ๋อ ประมาณที่สตรองนะฮะ
ก็จะบอกว่าดีนะคือชอบอ่ะมีอะไรให้เล่นเยอะดี
อ่านี่พญาครุฑอยู่ตรงนี้ต่างหากนี่ไงข้างบน
ถูกต้องค่ะ
เออ สนุกดีนะเนี่ย อ่าตอนนี้เราก็คอมพลีทแล้วค่ะ
สนุกมากเลย
Tribhum มหัศจรรย์สามโลกค่ะใครชอบอะไรบ้างน้องเกดชอบอะไร
ชอบบอล
ชอบบ้านบอลกายชอบอะไรฮะ
ชอบเหรอบ้านบอล
บ้านบอลเป็นการอ่ะ
มามาว่านะไอ้ตรงเขาวงกตก็สนุก
เอ้ยป้าว่าเขาลงกดเนี่ยโหดดี ใครร้องไห้ไม่รู้ ตกใจลูกแก้แค้นไหมอีกรอบไม่เอาอ่ะมาใครก็สนใจก็มากันได้ที่ Tribhum นะคะ
เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะที่ไตรเอ่อที่ไตรภูมิเซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ จะบอกว่าเป็น
ค่ะ
ทรี ดี Animation แบบ Walk Through แห่งแรกแห่งเดียวของโลก
โอเคมากันได้นะสนุกมากๆเลยอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ลิงน้อย ลิงน้อย
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย